สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเซลบอมบายพาสนะครับเดี๋ยววันนี้บอมจะพาทุกคนนะครับมาดูสี่ประตูยกสูงนะครับแต่งเป็น GR Rocket X นะครับอ่าเดี๋ยวบอมจะพามาดูนะครับว่าคันนี้นะครับตกแต่งแล้วสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเชิญชมได้เลยนะครับมาดูเริ่มจากข้างหน้ากันก่อนนะครับข้างหน้าก็จะมีการแปลงนะครับเป็นหน้า GR Sport Generation ใหม่นะครับสังเกตว่าตัวโลโก้ Toyota นะครับจะเป็นสีเทาแบบนี้พร้อมกับมีโลโก้ GR ตรงนี้เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับ โอเค ในส่วนของเบ้าไฟตัดหมอกนะครับก็นะครับเปลี่ยนนะครับเป็นอ่า สัญลักษณ์แบบแนวลูกศรแบบนี้เลยนะครับอ่านะครับ ก็เพิ่มเข้ามานะครับ พร้อมกับซุ้มล้อนะครับที่ดูแข็งแรงบึกบึนนะครับอ่าก็จะเป็นซุ้มล้อใหม่ แล้วก็หน้าหน้าใหม่นะครับ มีการเปลี่ยนล้อนะครับล้อก็จะเป็น อ่าลาย Toyota Special นะครับพร้อมกับยาง Lada นะครับ สังเกตว่าใส่แล้วก็ดูรับกันนะครับอ่าขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ซีรีส์ยางจะเป็น สองหกห้าทับหกสิบ นะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ อ่า มีการเปลี่ยนสัญลักษณ์นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ Hilux ตรงนี้นะครับอ่าจากสีโครเมียมเป็นสีดำเงานะครับ เพิ่มความดุดันเข้าไปอีกนะครับ พร้อมกับบันไดข้างเหล็กนะครับ เป็นของ ที อาร์ ดี นะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่าเป็นบันไดข้างเหล็กก็เปลี่ยนด้วยนะครับ มือจับเป็นสีดำเงานะครับ เปลี่ยนให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย นะครับ พร้อมกับลายสติกเกอร์นะครับ เป็น Hilux Rocket X นะครับลายใหม่เลยนะครับถ้าลูกค้าสนใจที่อยากจะ มีการติดสติกเกอร์เพิ่มนะครับ ก็สั่งได้เลยนะครับโอเค มาพร้อมกับ roll bar เหล็กด้วยนะครับ roll bar เหล็กก็จะมีโลโก้ GR แบบนี้นะครับ เป็น roll bar เหล็กทรงปืนนะครับอ่าก็เป็นลายที่นิยมอยู่แล้วนะครับ แบบนี้เลย เปลี่ยนจาก Prerunner นะครับ เป็นลายสติกเกอร์ Rocket นะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่าให้ดูลงตัวแล้วก็มีความแบบเป็นแนวใหม่นะครับ เผื่อลูกค้าแบบว่าอาจจะเบื่อแบบรุ่นเก่าๆจำเจนะครับ ก็ลายนี้ก็จะเป็นการแต่งแบบ อ่าหน้า GR นะครับ พร้อมกับอ่า Rocket X นะครับดีไซน์ Rocket X นะครับ กันชนหลังนะครับก็จะเป็นแบบเหล็กด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วก็มีการเก็บ detail ตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์สีดำเงานะครับ พร้อมกับโลโก้ GR แบบนี้เลย นะครับ โอเคสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับอ่าสี่ประตูยกสูงนะครับ แต่งแบบ GR Rocket X นะครับ ก็สามารถ ทักมาที่เพจเซลบอมบายพาสนะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า ย้ำอีกครั้งนะครับ หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ ก็ทักเข้ามาหาเซลบอมได้เลยนะครับ แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับก่อนซื้อนะครับ เริ่มต้นที่ แปดแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็อยากจะใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับ เงินดาวน์เท่าไหร่นะแจ้งมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวบอมทำราคาแล้วก็ส่งให้ลูกค้าตัดสินใจดูนะครับสำหรับคลิปนี้บอมลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องดูรอบๆตัวรถให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ